Japan taxi
อ่ะมา
เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องญี่ปุ่น
เราไปเจาะอยู่คำหนึ่งคือแท็กซี่
ก็เลยเฮ้ย
เราพูดอะไรเกี่ยวกับแท็กซี่อ่ะมุคราวที่แล้วอ่ะ
ก็เราพูดเกี่ยวกับการนำเข้าของเข้าญี่ปุ่นแล้วก็เหมือนว่าต้องช่วงนี้
อ๋อ มี information ต้องช่วงนี้ต้องเรียกแท็กซี่อ่ะก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นไปได้ว่าเฮ้ยเรามาพูดถึงเรื่องแท็กซี่ของญี่ปุ่นดีกว่าตอนนั้นจำได้เลยพาไปลอนดอนเราเป็นนักท่องเที่ยว
สมัยจีบจีบกันใหม่ๆใช่ปะ
ใช่เราเป็นนักท่องเที่ยวก็ต้องเดินเที่ยวใช่ป่ะนี่แบบโอ๊ยเมื่อยจะนั่งแท็กซี่
เมื่อก่อนนี้ก็คือแบบสวยไงอยากสวยก็ใส่บูทใส่บูททีนี้เดินรอบเมืองมันก็เมื่อยดิพอตกเย็นปุ๊บก็งองแงกับเขาบอกว่าปวดเท้าแล้วไม่ไหวจะลองแบบจะลองขึ้นแท็กซี่ให้ได้แล้วก็น้ำตาไหลเลยนะ
นี่ต้องพาลง Marks and Spencer ใต้ดินจำได้เลยแล้วก็พาไปนวดขา
อืม ทีนี้ก็มานวดเท้านะให้ใน Marks and Spencer ไปนั่งกินขนมกันอ่ะ
<laughs> โอเคจบลอนดอนจบลอนดอนตอนแรกนึกว่าแท็กซี่ญี่ปุ่นอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าไปมาเฮ้ยเราหาข้อมูลแล้วก็
ค่ะ
มันน่าสนใจมันน่าเอามาเล่านะครับ
น่าสนใจ มันอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนเลือกที่จะขึ้น เพราะว่ารถไฟที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันสะดวกสบายมาก มันเข้าถึงทุกจุดจริงๆ มันก็มีความจำเป็นในบางสิ่งบางอย่างบางเวลาเนาะในการขึ้นแท็กซี่
อือฮึ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าค่าแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงมากคือไม่ต้องว่าเรื่องหลักพันนะเราไปว่าหลักหมื่นกันเลยทีเดียวคือแบบถ้าข้ามจังหวัดเนี่ย
แพง หมื่นเยนหรือหมื่นเยน
หมื่นบาท
10,000 บาท
เหมือนกับแบบกรุงเทพโคราชเหมาแท็กซี่เมืองไทย 1,500
โอ้อันนั้นไปได้500
แต่
400-500 กิโล
อันนั้นแบบเป็นหมื่นเหมาะสำหรับคนที่มีสัมภาระเยอะนะครับเมืองเล็กๆที่ไม่ค่อยมีรถบัสวิ่งเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เหมาะกับการเรียกแท็กซี่แล้วก็การที่นั่งแท็กซี่เนี่ย ถ้านั่งคนเดียวอาจจะหัวแตกได้ <laughs> ต้องพาเพื่อนไปนะครับแบบหิ้วเพื่อนไปหลายๆคน
สี่คนด้วยนะห้าคนไม่ได้ห้าคนนี้ต้องไปสองคันคือทั้งสี่เขารับแค่สี่คนเท่านั้น
ใช่แล้วก็ เด็กเนี่ยนับเป็น1คนนับเป็นผู้ใหญ่1คนแล้วขึ้นแท็กซี่ทุกครั้งก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะฮะข้อดีของแท็กซี่ญี่ปุ่นถ้าใครเคยขึ้นนะครับขึ้นไปเนี่ยไปทุกที่แน่นอนคุณอยากจะไปไหนเขาไปทุกที่
ค่ะ ไม่ปฏิเสธไม่เสียอารมณ์
เพราะถ้าเขาปฏิเสธเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับที่แบบว่า
อ๋อมีโทษเนาะ
ข้อที่2ก็คือสะอาดสุภาพ
สะอาดจริงใส่สูท
แม้กระทั่งจะเป็นคนขับรถไฟก็ตามหรือว่าคนขับแท็กซี่ก็ตามเขาซีเรียสมากนะ
ค่ะ
กว่าจะสอบผ่านนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อืม แล้วตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเปิดเพลงเนาะ
ใช่ไม่เปิดเพลงไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยแบบรักษาความสะอาดมาก
ไม่เหมือนเมืองไทยนะ <laughs> เมืองไทยเปิดเพลงสุดฤทธิ์เลยอ่ะแบบหนูอยากลุกขึ้นมาเต้น
จริงแบบเปิด <laughs> แท็กซี่เขาสะอาดตลอดเวลา
สะอาดมีแผ่นเนาะที่รักแผ่น cover seat อะ
คือมือเราสกปรกไปเลยอะ
คือสะอาด <laughs> เวลาขึ้นนี่ต้องระวังมากของเขิงวางแบบที่รักวางระวังระวังแบบเดี๋ยวของเบาะเขาสกปรก
เดี๋ยวขอ ใช่ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นผ้าลูกไม
ใช้
แล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะ
่ อะไรอะไร
ถ้าทุกคนจำได้นะก็จะเป็น Toyota Crown Toyota Crown เนี่ย มันรถเป็น10 ปีแล้วอ่ะ23น่าจะเกิน30ปีแล้วอ่ะแต่ว่าสภาพยังนิ่งอยู่เลยแท็กซี่ที่เราเคยขึ้นเนี่ยมีน้ำให้ด้วย
แต่ เก่า ดี มีน้ำบริการให้ด้วยงงเลย
คือเราก็นึกว่าเอ้ยผู้โดยสารคนเก่าลืมไว้หรือเปล่าแต่ไม่เขาบริการเรา
อืม ใช่แล้วพอตอนลงไปเขาบอกว่า 500 เยน
ไม่ใช่ดิแล้วก็มี
ไม่ใช่
GPS
ค่ะ
ซึ่ง
Car Navigator
ไม่เหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยเนี่ยจะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างแต่ญี่ปุ่นทุกครั้งที่เรานั่งเนี่ยก็จะแบบจอโชว์มาเลยว่าเป็นแผนที่เดินทางอยู่เคยเจอครั้งหนึ่งที่แบบว่าเราจะไปที่ที่หนึ่งมันไม่ได้แบบเป็นที่ที่แบบว่า
ค่ะ อืม
เป็น well known นะ
เราจะไป Airbnb ที่มันเหมือนแบบไม่ใช่เป็นโรงแรมใหญ่อะเนาะมันก็จะแบบบอกงง
ใช่ คนขับเนี่ยถึงกับแบบ ศึกษาเลยนะ เหมือนกับแบบเปิดหนังสือศึกษา
ๆอานู อานูเครียดเลยคุณลุงเครียดเลยอะ
อยู่ไหนวะ แล้วก็ ถึงกับ โทรไปหาเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เราไปเช่าอยู่
ให้เรา
ใช่ว่าเอ้ยไปทางไหน
อืม ค่ะ
ก็แบบเฮ้ยโคตรประทับใจแล้วก็ทอนเงินเต็มจำนวนนะครับ
ประทับ
ไม่เหมือนบางประเทศที่แบบว่า 53 บาท
ปัดเศษ
ปัดเป็น 55 อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ
ค่ะ <laughs>
ไม่มีเขาทอนเงินเต็มจำนวน แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือไม่รับทิปนะครับ เป็น traditional ของญี่ปุ่นอยู่แล้ว ที่แบบเขาจะแบบไม่รับทิป ถ้าเราไม่ให้ก็ไม่ต้องไปรู้สึกผิด
อืม
ไม่เหมือนกับเมืองนอกอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องให้ทิป
ก็ด้อยก็คนขับเนาะพูดแต่ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่สามารถสื่อสารในภาษาหลากหลายได้
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น แต่ว่าโอเคก็ยังเป็นส่วนน้อยที่สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบคำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะค่ะ
นะ ก็โอเค แต่จริงๆแล้วเราขึ้นแท็กซี่ไปนะ ถ้าแบบเป็นแลนด์มาร์คอาซากุสะจบเขาก็รู้แล้ว
จริงๆนะขึ้นไปไม่รู้สึกว่าเสียเวลาในการสื่อสารอะไรเลยอะ
อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าใครมีกระเป๋าเยอะๆแบบไปกัน 2 คนกระเป๋าใหญ่ 2 ใบเนี่ย แล้วก็มีกระเป๋าลูกกระเป๋าหมูอีก 2 ใบนะครับ ถึงแม้เราจะคิดว่ากระโปรงหลังเขาเนี่ยสามารถใส่สัมภาระได้ แต่แท็กซี่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นแก๊สเหมือนบ้านเรา
ส่วนใหญ่ก็คือใช้ LPG
ก็จะมีถังแก๊สอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
ก็คำนวณสัมภาระของเราให้ดีๆ มาถึงวิธีการเรียกแท็กซี่เรียกแท็กซี่ตรงไหนได้บ้าง ส่วนใหญ่ก็จะอยู่หน้าสถานีรถไฟอาคารใหญ่ๆหรือว่าแลนด์มาร์คต่างๆ
อื มใช่
แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือสำรองที่นั่งจากบริษัทแท็กซี่ อันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้กัน เพราะว่าเรา
อืม
อาจจะมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารภาษาญี่ปุ่น
การพูดภาษาญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราจะใช้บริการก็ตามร้านอาหาร หรือไม่ก็ตามโรงแรมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถที่จะ บอกเขาว่าโทรเรียกแท็กซี่ให้หน่อย
เรียกให้เราได้ ใช่ อีกอย่างหนึ่งที่กำลังฮิตกันตอนนี้นะ เพราะว่าเรามีมือถือใช่ไหมทุกคนก็คือการใช้แอปพลิเคชันนะคะ เราไปถึงนู่นหรือไม่เราก็อาจจะดาวน์โหลดมาจากประเทศไทยเราเลยก็ได้ แต่ว่าบางแอปเนี่ยมันต้องไปโหลดที่ญี่ปุ่น ก็มีตัว Didi Uber MK Taxi Go
แล้วก็ s.ride อีกตัวหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปดูใน interface ของแอปพลิเคชันในแอปเรียกแท็กซี่ของญี่ปุ่นเนี่ย ก็เราตัดสินใจว่า s.ride น่าจะเป็นตัวที่น่าสน่ใจที่สุดนะครับ
ก็คือเข้าไปศึกษาทุกตัวเลยทีนี้ว่าใช
แล้วก็เรตติ้งใน
ค่ะ
App Store เนี่ยค่อนข้างที่จะดี
สามารถจองล่วงหน้า 20 นาทีถึง 6 วันได้เลยด้วย แล้วก็วิธีการใช้เนี่ยก็แค่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วกดไปปุ๊บ มันก็จะปักหมุดเลยแท็กซี่ก็จะมารับเราในจุด
เหมือนเขาบอกเหมือนกับสะบัดทีเดียวใช่ไหม
ใช่
สะบัดหน้าจอทีเดียวแล้วก็จะรู้เลยว่า
อืม เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ตรงไหนแล้วก็แท็กซี่ก็จะมารับเลย
แต่เอ๊ะถ้าเราอยู่ในห้องน้ำล่ะ
จะสะบัดทำไมล่ะ <laughs> จะอยู่ในห้องน้ำแล้วเธอจะสะบัดทำไมพอเรา
<laughs> จะแกล้งทำไม
mark point ว่าจะไปไหนเนี่ยก็ราคาก็จะขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ไม่ต้องกังวลเรื่องแบบรถติด เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยไฟแดงค่อนข้างเยอะ
ไม่ต้องกังวล อื
ใครที่เคยไปในเมืองแบบเกียวโตหรือโตเกียวอะไรต่าง
ม โอ้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะในเมืองรถติดมาก
หูสี่แยกไฟแดงนี่
แล้วก็ไอตัว s.ride เนี่ย มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆแบบ collect point นะที่รัก คือเราสามารถสมมติว่านั่งไปหนึ่งครั้งเขาก็เก็บ point ไว้ให้ใช่ไหมจนกระทั่งครบ10 ครั้งก็จะแบบเหมือนแบบเล่นลอตเตอรี่อ่ะ
อ๋อเหรอ10 ครั้งนั่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือกดแบบ you แบบ winner ไหม
ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเนี่ยเหมือนบ้านเราโบกเขาบอกว่าเวลาโบกห้ามโบกอย่างนี้นะ ต้องยกมือขึ้นสูง
เออใช่ใช่คนญี่ปุ่นก็เห็นแค่นี้นะ
ถ้าแถวนั้นมันไม่มีจุดเรียกแท็กซี่ไม่มีแบบเป็นรถไฟ
ค่ะ
train station หรือว่าเป็นอาคารที่แบบมีจุดเรียกแท็กซี่เนี่ยก็สามารถที่จะโบกรถแท็กซี่ได้ตามข้างทางไม่ต้องไปโบกหน้าสี่แยกไฟแดง
ได้ได้
ตรงที่มันมีจราจรคับคั่งไม่ต้องไปโบกตรงปากซอย
ก็หลบมาหน่อย
ไม่ต้องเกรงใจคนอื่นเขานิดนึงนะครับนอกเมืองเนี่ยอาจจะแบบค่อนข้างที่จะเรียกง่ายหน่อย
อืม
แต่พอในเมืองเนี่ยอาจจะแบบมีความวุ่นวายในโตเกียวอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่ามันไม่มีความวุ่นวาย ค่ะ
พวกรถบรรทุกอะไรก็จะไม่ค่อยสนใจคนเดินเท่าไหร่
ก็เป็นสังคมเมืองเนาะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีไฟสีเขียวสีแดง สีแดงก็คือว่างสีเขียวคือไม่ว่าง
คือว่าง
แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่คำศัพท์ว่าว่างกับไม่ว่าง มันจะมีคำศัพท์ที่แบบว่าไปส่งรถอยู่กำลังจะกลับไปอู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ไปรับผู้โดยสารที่อีกตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยมีจองไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะขึ้นสีแดงใช่ไหมคะอืม
ใช่ โดนเหมาเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่เราอาจจะสับสนใครอ่านไม่ออกก็ลำบากนิดนึงเนาะ
อ๋อบางทีมันขึ้นสีแดงแล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยมันไปได้นี่ว่างแต่ก็แบบไม่มีคนทำไมแท็กซี่ไม่จอดอ๋อก็คือว่าเขามีนัดไว้แล้วหรือไม่ก็เขาไปส่งรถอ๋อ
ทำไมไม่จอดใช่ประมาณนั้น ใช่ ใช่จุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คือไอ้ไฟตรงหลังคา
อ๋ออันนี้ให้สังเกตอันนี้เอาเลยใช่ไหม
ถ้าติด ใช่ถ้าติดอยู่ก็คือพร้อมรับผู้โดยสารแต่ถ้ามันดับไปก็คือไฟเสีย
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
ปึ้ง
ก็คือมีผู้โดยสารอยู่นะครับประมาณนั้นประมาณนั้นเวลาขึ้นแท็กซี่ไม่ต้องไปเปิดประตู
ตลกนะเรา บอกฉันเนาะเวลาขึ้นแท็กซี่
ใช่เมื่อกี้บอกว่าเอามือไปเปิดประตูไง <laughs> ไม่ต้องเอื้อมมือไปเปิดประตูเอง
พิมพ์เป็นพิมพ์เป็นเวลาลงก็หันแบบด้วยความเคยชินไงเวลารถเราเราก็ปิดโอ้
เออเอามือแบบไปฟาดประตูเขาเขาแบบ เอาหันมาค้อน
แล้วมือเราสกปรกไงทุกใจต้องหันมาเอาเสื้อมาเช็ดรถให้เขา
เขาบอกมือเธอสกปรก
รถเขาสะอาด
รถเขาสะอาดอย่ามาจับรถฉัน
ว้าวสะอาดจริงๆนะ
เขาเป็น auto กดเองได้กดเปิดแล้วก็เราก็ขึ้นไปนั่งสวยๆแล้วก็เขาก็กด
ค่ะ
auto ปิดถ้าเป็นไปได้ก็ จะบอกที่อยู่เขาเนี่ยก็เตรียมชื่อเตรียมเบอร์โทร
ค่ะ อ๋ออีกตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะทุกคนคือ map code คือทุกสถานที่ในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมี map code เลยที่แบบเราสามารถไปที่ที่นั้นได้อย่างเป๊ะๆเลยเราถ้าเรารู้นะเราก็แจ้งคนขับได้เลยเขาก็คีย์ตัวเนี้ยเข้าไปใน
ใช่ ใช่
Car Navigator
ไปคาวากุจิโกะก็ใส่ map code เข้าไปเดี๋ยวมันก็พาไปถึงปล่องภูเขาไฟฟูจิเลย
ค่ะ คืออันนี้จำได้เลย คืออันนี้จำได้ตอนที่เช่ารถไปทากายาม่าเนี่ยเขาให้มาเป็น book เลย แล้วเขาก็จะสอนเลยคนที่มาส่งรถให้เราว่า อันนี้ map code นะ แล้ว you ก็ insert เข้าไปใน Car Navigator ได้เลย แล้วเรา you ก็เป๊ะมากไปถึงหน้าถึงด้านหน้าภูเขาไฟเลย
ข้อสังเกตอีกอันนึงคือถ้าใครเคยนั่งแท็กซี่เนี่ยค่าแท็กซี่มันจะไม่เท่ากัน ก่อนหน้านี้แท็กซี่ญี่ปุ่นเนี่ย ปัจจุบันอ่ะบอกว่าแพงแล้วเมื่อก่อนนี้แพงยิ่งกว่าแท็กซี่ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีทั้งบริษัทแล้วก็เป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะครับ ค่าโดยสารก็จะ vary เขาเรียกว่าอะไรผันแปรไม่
มีความหลากหลาย
ค่าสน <laughs> ค่าโดยสารมันจะมีความหลากหลายไปตามบริษัทไปตามเขาเรียกว่าอาจจะมีความหรูของรถหรือว่าอะไร whatever นะเมื่อก่อนค่าบริการเนี่ยขึ้นไปกดตื้นเนี่ย730
ค่ะ อืมอืมการบริการใช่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 
เยน 2 กิโลแรกนะครับ
ก็คือ2 กิโลแรก
ตอนนี้เนี่ยเขาปรับลดลงมาแล้วนะครับเหลือประมาณ 410 เยนคือสตาร์ท 410 เยนนะแล้วก็ 1 กิโลแรกเท่านั้นนะครับจากที่ไปดูตารางคำนวณมาเนี่ย
อืม เปรียบเทียบค่ะ
rate ใหม่ถ้าเกิดว่านั่งใกล้ๆ จะถูกกว่า
อย่างแบบ2 โล3โล
ใช่จะถูกกว่าประมาณ
ค่ะ
2 โลแรกจะถูกกว่า rate เก่าถ้าไม่เกิน
อ๋อ
6 โล
2 โลร้อย
<laughs> แต่ถ้าไม่เกิน 6 โลก็จะราคาพอๆกับ rate เก่า อาจจะแพงกว่านิดนึงแต่ถ้าเกิน
ค่ะ อืม
6 โลขึ้นไป
ถ้าเกิน 6.5 โลเนี่ยยังไง
แพงมากแต่ว่าเรียกว่าแพงมากแพงกว่า rate เก่าอีก
คำนวณกิโลเมตรดี
คำนวณกิโลเมตรดีๆแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราใช้กันเนี่ยก็คือไปในระยะทางแค่สั้นๆ แค่1 station รถไฟ2 station รถไฟ การที่เรานั่งแท็กซี่เนี่ยอาจจะประหยัดกว่าแล้วก็ถึงไวกว่าการที่ไปนั่งรถไฟด้วยซ้ำกว่าเราจะแบบไปลงรถไฟไป
ๆเดินลง subway ซื้อตั๋ว
ใช่รอรถไฟ
ค่ะ
แล้วก็กว่าจะไปถึงจอด station อีกกว่าจะขึ้นมาอีกโอ้โหใช้เวลานานเหมือนกัน
อื ม ใช
สู้แท็กซี่ไม่ได้แท็กซี่ก็จะแบบจาก
่
point หนึ่งไป point หนึ่งก็ถึงเลย อันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนกลางคืนใช่ไหมไม่คนกลางคืนไหม
เรา 2 ทุ่มเราก็นอนแล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้4
สองทุ่มเราก็ คือ
ทุ่มถึงตี 5เนี่ยเขามีการชาร์จราคาเพิ่มอีก30%นะทุกคน ใช่คือแบบเราไม่รู้เลยเนาะ
20-30% คือแบบโอ้ my god
กลางวันก็แพงอยู่แล้วกลางคืนใครทำงานกลางคืนก็แย่ดิ
ก็อาจจะมี
แล้วรถไฟก็หมดอย่างเงี้ย
เราเจอครั้งหนึ่งที่แบบอยู่ในเมืองเลยนะ
นี่ครั้งนั้นนอนนาริตะกันเสร็จแล้วก็มาเที่ยวกันในชิ
นอนในไม่ได้บอกนอนในตะนอนใกล้ๆสนามบินเลย
ใช่ก็เราก็เข้าไปเดินเล่นในชินจูกุกันแล้วขากลับเนี่ยคือแบบเพลินงานนี่ก็จะดินเนอร์จะกินข้าวปรากฏฝนตกด้วยคือตอนแรกไปรถบัสก่อนรถบัสมันหมด3 ทุ่มใช่ไหม
รถบัสหมด3 ทุ่ม
ใช่แล้วเราก็แบบเอองั้นนั่งรถไฟก็เลยลงไปข้างล่างไปถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าแท็กซี่
ใช่
only
คือแบบตอนนั้นแบบซิด
คือแบบตึง
ซิดเลยอ่ะ
เฮียชินจูกุนาริตะ
ต้องหมื่นอ่ะมีเป็นหมื่น <laughs> โชคดีที่มี local แบบติ้งหน่องติ้งหน่องกันไป 2 ชั่วโมงกว่าจะถึงโรงแรมกูเครียดเลยคือแบบไม่เอาอีกแล้ว
หวานเย็นกันไปจอดทุก station รถโรงแรมที่จะมาจอดรอเนี่ยมันหมดรอบไปแล้วสุดท้ายก็ต้องเรียกแท็กซี่ไอ้ตรง station ใช่ขนาดเรียกแท็กซี่ตรงนั้นก็800
ถึงโรงแรมแบบเกือบตีหนึ่งเนอะ เออ
บาทนะ
แต่ข้อดีคือถ้าเรานั่งไกลๆเนี่ยอาจจะมีลดราคาให้นะครับ บางบริษัทอาจจะลดราคาให้เรา 10%หรือว่าถ้าใครเป็นแฮนดิแคปเป็นผู้พิการ
อ๋อใช่ใช่ ใช่ผู้พิการก็จะลดได้อีก 10% สำหรับใครที่กังวลว่าเวลามันสตาร์ทกิโลเมตรแรกเนี่ยราคาเท่าไหร่เราสามารถสังเกตได้ตรงข้างกระจกประตูรถด้านหลังค่ะ
ก็มีลดราคาอีกด้วยนะครับ ใช่ ใช่ เพราะว่าแท็กซี่แต่ละคันเนี่ยอาจจะมีราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่มันไม่เหมือนกัน
อย่างที่เราบอกคือแต่ละบริษัทก็จะชาร์จราคาไม่เหมือนกันแอบดูก่อนคันนี้อ๋อเท่านี้คันนี้ <laughs> แล้วก็เลือกคันที่ถูกที่สุด
<laughs> คันนี้ เปิดประตูคันนี้แพงปาปาปาไม่เอา พอจ่ายบัตรเสร็จแล้วหรือว่าจ่ายเงินสดเสร็จแล้วเนี่ยขอใบเสร็จเข้ามาด้วย
อืม อ๋อเขาก็จะให้แหละเนาะให้มาเลย
ใช่ เพราะว่าจริง ๆแล้วมันอาจจะสามารถที่จะไปเบิกเงินได้
อืม
แต่ว่าข้อสำคัญที่เราต้องขอใบเสร็จ
เบิกสามีใช่ไหม เก็บเบิกสามี
<laughs> คือไม่ต้องเบิกเงินกูไปหมดแล้ว <laughs> เงินกูผ่านมาฟืบแล้วก็ไปแล้วเรียบร้อย
ผ่านนะ
อย่าลืมขอใบเสร็จมาเผื่อลืมของ เพราะว่าในใบเสร็จมีข้อมูลของคนขับรถ
ใช่
มีบริษัทแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับก็อันนี้คือเป็นข้อมูลคร่าวๆของแท็กซี่ญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
เรารวบรวมข้อมูลของแท็กซี่ญี่ปุ่นมาได้ประมาณนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้รู้หมดนะครับอาจจะไม่ได้เข้าใจทุกอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเกี่ยวกับแท็กซี่ญี่ปุ่น
ใครมีประสบการณ์ดีๆค่ะ
แล้ว ใช่ แล้วเราผิดพูดผิดไป เราเข้าใจผิดไปแล้วก็มาเสริมเราได้
ค่ะ ก็มาเสริม ค่ะในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปมาดูใน playlist ได้นะคะทุกคนห้องเรียนบนฟ้าก็จะมีแบ่ง playlist เลยใครชอบสนใจในเรื่องไหนก็เข้ามากดตามดูได้นะคะ
เป็น playlist ใหม่ของเราเนาะโอเค
ค่ะ
งั้นเราเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับผม บ๊ายบาย everyone.
It hot, gonna make it till it drops. Never gonna fake it up. Gonna take it to the top. I'm gonna make it, never gonna.